น่ะนะ วงจรธุรกิจมันเป็นอย่างนั้นเหมือนกันจ้ะ เนี่ยเห็นไหม เธอก็ต้องแก้ปัญหาไปตาม ดังนั้นมันไม่ใช่ว่าจัดครั้งหนึ่งปั๊บมันไปได้จ้ะ บางทีคนปั๊บ โอ๊ย ไม่เอาแล้ว กูยากแล้ว ดังนั้นพวกเราถึงไปเรียนจากกลุ่มหัตถกรรมเครื่องเงินโบราณ กลุ่มสมุนไพรบ้านตะวันไพร เราต้องเรียนรู้รูปแบบการไปการมาของเขา
แล้วก็ต้องเรียนรู้ปัญหาเขาด้วยปัญหาบริบทเขา
ปัญหาเขาเขาแก้ยังไง เออ
เขามีปัญหาอะไรยังไง
มันไม่ใช่แค่ขั้นตอนหนึ่ง ฉันบอกว่าฉันจะพูดยังไงให้เขารู้เรื่อง ทั้ง ๆ ที่ว่าคือเราเป็นคน คือเราศึกษาเราวิจัยแล้วเราก็เรียนรู้ไง ที่จะอยู่กับมันแล้วเราเห็นปัญหา ฉันถึงบอกว่าเด้อ ประเพณีโลงเพล เรื่องตรด รำโทน ผ้าไทยทรงดำ ผ้าเกาะยอภาคใต้ ผ้าฝ้ายเมืองแพร่ แล้วก็เรื่องของช่างทองในวังหลวง แล้วก็เรื่อง ทำให้ฉันรีวิวเรื่องพวกนี้ แล้วก็ไอ้ป่า ป่าผีภาคเหนือน่ะ ชาโมล้านนาน่ะ เห็นไหม ทำไมฉันดูพวกนี้แล้วมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นกับสิ่งเหล่านี้ แล้วเขาแก้ปัญหาเขายังไง มัน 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 มันไม่ใช่ว่าแต่ละที่มันมีปัญหาของมันในแบบของมัน แล้วเขาก็แก้ในแบบของเขา ดังนั้นคำว่าเราจะทำแล้ว เรายังไม่รู้เลย ทำแล้วไม่รู้เกิดปัญหา มันมีแก้ มีปัญหาแล้วจึงแก้ ทุกอย่างมันใช้เวลาใช้การดำเนินการและใช้การเรียนรู้อย่างต่อเนื่องนะ ไม่ใช่วันนี้พูดวันนี้จบนะ เออ ฉันถึงได้บอกว่า โอ้ ดังนั้นกระบวนการนี้เป็นกระบวนการที่ใหญ่ เป็นความคิดที่ใหญ่ เด็กคนหนึ่งน่ะ เหมือนกั้งน่ะ เขาอยากจะสร้าง ใจเราอะ ฉันมองว่าเขาอยากจะสร้างไอ้ อิหยังนะชา ไอ้หอวัฒนธรรมน่ะ ที่เขามาแสดงที่เมืองสิบสองปันนาน่ะ
Museum เหรอ?
ที่เขาเอาวัฒนธรรม เอาศาสนา เอาอะไร แล้วมาแสดงผ่านวัฒนธรรมรำนกยูงของเมืองสิบสองปันนา
อืม ๆ ๆ
แล้วเกิดเป็นโรงละครขึ้น คน หกร้อย บาท อุ๊ย มื้อละห้าร้อย มื้อละห้าร้อย กูก็ยังเสียห้าร้อยไปนั่งเบิ่ง เข้าไป สามทุ่มถึง ห้าทุ่มก็ต้องออกมา โอ้ เขาแสดงไป สาม ชั่วโมงต่อกัน แล้วคนเป็น ห้าร้อย คน แค่เรื่องการแสดงอันหนึ่งอะ มันสร้างความเป็นปึกแผ่นให้กับรัฐสิบสองปันนาน่ะ ดูอะ นี่แค่การแสดงนะ ออกมาสร้างเป็นอย่างเงี้ยน่ะ แล้วฉันกำลังคิดว่าเขากำลังทำแบบนั้นเพื่อให้มันอยู่ และให้มันอยู่เป็นระบบ ระบบ เช่น เหมือนที่เธอพูดตะกี้น่ะว่า เออ ทำไมมันอยู่คนได้สกิน ก้าง คนเราเนี่ยเวลาเขาไม่ได้กินไม่ได้อยู่นะ มนุษย์มักจะไม่ให้ความสำคัญ เพราะเขาอยู่ไม่ได้เพราะสิ่งนี้ ณ ปัจจุบันเนี่ยมันคือปากคือท้อง
ต้องให้หายหิวก่อน
ถ้าข ใช่ มันถึงได้บอกว่าฉันพูดยาก
สังเกตดูนะกั้งนะ คนเราเวลาหิวแล้วอะ
อืม
มันจะไม่อยากได้อย่างอื่น แต่ว่าถ้าเวลากินอิ่มแล้วปุ๊บ มันจะเริ่มอยากแต่งตัวสวย ๆ อยากจะใส่ชุดใหม่ อยากจะหาของแพง ๆ มาสวมใส่เห็นไหมคน
อืม
แต่ถ้าเวลาหิวแล้วอะ
อืม
ของสวยอยู่ต่อหน้าได้มันไม่เอานะ
ไม่ ๆ
เขาจะไม่เอา
คุณหาของกินก่อน
ใช่ ฉะนั้นคนเราโดยส่วนมาก ประชากรโดยส่วนมากคือยากจน เมื่อเขายากจนเสร็จแล้ว
อืม
เขาก็คิดว่าการสวมใส่ตรงเนี้ย สมมุติว่า อืม ไปซื้อผ้า ผ้าถุงของกั้งเนี่ยผืนละ พันห้า
อืม
เออ ทอเกือบตายได้ พันห้า แต่ตอนเนี้ยเราไปซื้อ เวลาเราไปซื้อเสื้อน่ะ เงิน หนึ่ง เงิน พันห้า ถ้าไปซื้อเสื้อไอ้ตัวละ ร้อย บาท หรือตัวละ เก้าสิบเก้า บาท ได้ตั้ง ได้ตั้ง สิบห้า ตัว
อืม
เออ ใส่ตลอดชีวิตก็ยังได้เห็นไหมคะ
ฉันก็อยู่ดฉันก็อยู่ได้ไหม
ฉันก็ยังอยู่ได้นะ ฉันใส่เสื้อกับกางเกงยืดของฉัน
อืม
ราคาไม่ถึง พันห้า น่ะ ได้มาตั้ง สองสาม ชุดน่ะ ก็อาจจะเงินเหลืออีกด้วยซ้ำไป ทีเนี้ยคนส่วนมากเขาก็เลยไม่กล้าเอาเงิน พันห้า ไปซื้อได้แค่ผ้าผืนเดียว เพราะว่าเขายัง ยังต้องกินต้องใช้ ยังต้องดำรงชีวิตเขาก่อน อย่างงี้ไง
แล้วถ้าคุณผลิตมาแล้วมันไม่มีคนซื้อ
อืม
เธอจะเอาไปซื้อด่งซื้อด้ายซื้อไหมมานั่งทำน่ะ
ต้อง
แล้วเวลาเธออีกน่ะ แล้วมนุษย์เขาก็คิดมองความคุ้มแบบนี้
อา เป็นอย่างงั้น
เขาไม่ได้ทำเหมือนใจรัก อย่างพวกเราอยากให้มันอยู่นะ มันต้องแยกให้ออกวัฒนธรรมแยกธุรกิจให้ออก
ใช่แต่ตอนนี้พอเวลา พอเวลาคนทอปุ๊บ เขาก็ว่า "อุ๊ย กว่ามันจะมาถึงมือเราเนาะ
อืม
กว่าเราจะทอได้เนาะ โอ้ มันเป็นอะไรที่แบบยากเหลือเกิน"
อืม
แต่คนทอเนี่ยก็วิ่งหาไหมทอ
อืม
สังเกตดูนะ ลำบากเรื่องไหม ลำบากเรื่องการหาเงินไปซื้อไหม
อืม
แล้วก็การคิดค้นลาย แล้วก็การซื้อสีมาย้อมมาอะไร เพราะจิตวิญญาณเขา คือเขาอยากทำอย่างงั้นไง เขาอยากทำ มันเป็นจิตวิญญาณของเขา เพราะว่าเขาเห็นคุณค่าว่า กว่า กว่ามรดกตรงเนี้ยมันจะมาถึงมือเราเนาะ อยู่กับยายเราไม่รู้มากี่ปีเนาะ แล้วผ่านมากี่รุ่นกี่สมัย
อืม
แล้วตอนเนี้ยถ้าสังคมโดยส่วนมากเขามองไม่เห็นด้วย เขาไม่เอาด้วย เราแค่คนเดียวมันก็ไปไม่ได้
ใช่
มันก็เลยต้องเริ่มเสื่อมสูญ เห็นไหมมันเสื่อมแล้วมันเริ่มสูญ
อา
คือสูญ คือมันเริ่มหาย
ใช่
มันเริ่มหาย ๆ ๆ ๆ ไป
ดังนั้นเวลาที่เรา
อย่างเงี้ย
เหมือนเวลาที่เราสร้างน่ะ ตัวพี่น่ะคิดระบบขึ้นมาว่า Local Wisdom มันต้องตอบโจทย์ Capitalism มันต้องตอบโจทย์ Globalization มันคือมันต้องตอบโจทย์เรื่องทุนนิยมกับเขา ให้เขาอยู่ได้ เพราะเขาอยู่ได้อะ มันอดมันจะทำ มันก็ต้องทำขายเข้าใจไหม
อืม ๆ
นี่คือมัน มันคนเรียนมันถึงมองออกไง อยากให้จะอยู่จะตาย อยากให้อยู่ได้ คือเขาแพงก็แพงไปซื้อของมาทำยุ่งยากนั่งทออีกเป็น เป็นวันเดือน
เออ
เขาอยู่ไม่ได้ เขาก็ไม่อยากทำจ้ะ นี่คือเหตุผลที่มันออกไปน่ะ ไปรับจ้างได้กินมากกว่า
ใช่ ๆ เขาถึงบอกว่า
เข้าใจไหมทำนาง่ายกว่าอีก
" โอ๊ย ไม่เอาอะมานั่งทอ
เออ
ทอเสร็จแล้วต้องมาเดินเร่ขาย กว่าจะขายได้อีก ก็คนมานั่งต่อราคาต่อแล้วต่ออีกกำไรจะได้เท่าไร
อื ม
ผืนหนึ่ง สองสามร้อย
เห็นไหม
แล้วก็นั่งทำไม่รู้จะกี่วันต่อกี่วัน
ปัญหามันเยอะแยะ
เห็นไหมปัญหามันเยอะแยะเลยกว่าจะได้ไหม่มาผืนหนึ่งนะ
ใช
กว่าจะได้ไหมมาผืนหนึ่ง มันมิ มันไม่ใช่เรื่องเล่นนะ มัน เขาเรียก เขา เขาถึงเรียกว่า ไหมในตัว ใน ไหมผืนหนึ่งมันมีเรื่องราวที่ยาวนานมากเลย ตั้งแต่เริ่มก่อนที่จะ
ออกซ้ายออกซ้ายออกซ้าย
ทำอะไรต่ออะไรแล้ว ออกไปทางสังขะเหรอ?
นี่เออ ออกทางบ้านเรา
อ้อ
<coughs> บ้านสลักไดอยู่ฝั่ง
อ๋อ สลักได
<coughs> นั้นเห็นไหม ดังนั้นที่เวลาเรา เราจะทำอะไรปั๊บ เมื่อเรามองถึงความยั่งยืนปลายทาง โอ้ ไอ้พวกข้างทางนี่มองเยอะแยะไปเลย ยิ่งเราได้เรียนเราได้รู้เนี่ย มันถึงบอกว่าค่อย ๆ ไปทีละสเต็ปไป ไปให้มันยั่งยืน เพราะว่าเรามองว่า <coughs> เราทำยังไงเพื่อให้มันอยู่กับคน เนี่ยแหละ คือถึงว่ามันค่อย
นั่นน่ะ
ๆ คิด ค่อย ๆ เดิน
แล้วกั้งทอผืนหนึ่งนี่กี่วันคะ?
แล้วก็ประมาณสามสัปดาห์
สาม สัปดาห์ ผืนละเท่าไร?
พันห้า
<chuckles> มีคนมาต่อรา กดราคาไหม
ไม่ ยังไม่กล้ากด
<chuckles>
เดี๋ยวชาถ้าฉันไปตามว่าฉันไปเป็นครูได้เดือนละ
เออ
หมื่นห้า สี่ สี่อาทิตย์เนาะ
สามสัปดาห์ อันนี้ อันนี้
เออ
อันนี้ อันนี้คือ สาม สัปดาห์ อีกสัปดาห์เดียวเองนะ
เออฉันได้ หมื่นห้า ทีนี้ความคนเรามันคิดอะไรง่ายๆมันได้เงินไง โอ้มันอุ๊ย
อืม
มัน ฉัน ฉัน โอ้ ฉันจะไหวเหรอ ฉันต้องไปเรียนอีก ฉันต้องไปเรียนมัดเรียนอะไรอีก
ไม่ใช่นะ
เห็นไหม
เรานั่งคุยวันนี้อะแค่
อืม
สอง ชั่วโมง เราก็ได้เงินตั้งหลายพันแล้วนะ
อืม
เออ นั่นไงมันต่างกัน เขาเลยว่า "เฮ้ย ฉันไปนั่งทอฉันไม่ไหวอะ" มันต้องเป็นคนรักจริง ๆนะ
มันต้องมีใจที่มันมาจากเรื่องอันนั้นจริงๆ
เออเขาอยากทอจริง ๆ ของเขา
ใช่ ซึ่งฉันทำบอก
สามสัปดาห์ถามว่ากินกี่มื้อ เอาถามหน่อย
จริง
เออ
นี่เห็นไหม ฉันถึงบอกเข้ามาจากจิตวิญญาณค่ะ
อืม
แล้วพวกอย่างเงี้ยทำได้เป็นยิ่งดังกว่าอาจารย์จันสุมาอีก ฉันถึงบอกโอ้ ฉันไพ ฉัน ฉันคาดการณ์ให้เลย ว่าเธอมาจากจิตวิญญาณ เธอจะทำมันอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย แล้วเธอจะหาทางจนประสบความสำเร็จ อันนี้เราดีใจนะ คือคนอย่างเงี้ย ทำไมโสริยาเราจะได้แบบนี้นะชา ไอ้นั่นก็หาทางแต่ว่าเฮ็ดจั่งใดสิไปเอาการได้
คนเรามันมีจินตนาการตั้งแต่เด็ก แต่เอาเข้าจริง ๆ มันก็ไปได้ยังไงแบบไหนไม่รู้
เออ
เราก็ได้แค่ฟูมฟักให้เขามีความคิดที่
จริง ใช่
ที่เขา เขา เขาต้องมีความคิด เขาต้องมีความคิด เขาต้องอยาก เขาต้องอะไร
ใช
เขาต้องมีความฝันของเขาก่อน
่ ถูกต้องแต่เนี่ยคือเขา
เออ เราได้แค่ช่วยเขาได้เท่านั้นแหละ
เขามา แล้วให้คำแนะนำ คือเราดีว่าเขามีทุนเดิมมาสูง คือคนเราน่ะจะสอนกันแนะนำไงได้ แต่บังคับกันให้รักน่ะมันไม่ได้นะ มนุษย์ไม่มีทางเป็นอย่างนั้นได้ แต่เนี่ยเขามีทุนของเขาอยู่แล้ว ซึ่งเขาแค่เขาหาทาง หาความรู้เพิ่ม หาสังคมเพิ่ม หาอำนาจ หาอิทธิพลเพิ่ม วันข้างหน้าเขาต้องทำนั่น เฮ้ย นี่ ๆ ๆเข้าไปนี่
นี่ทางนี้ใช่ไหม?
เออ ๆ นี่ นี่ ต่อไปมันก็โอกาสที่จะมีมันก็เยอะ ฉันถึงบอก โอ้ ฉันดีใจได้เจอคนอย่างนี้ ไหนพาฉันไปดูกี่ทอผ้าบ้านเธอ เนี่ยก๋วยเตี๋ยวร้านฝั่งทางนู้นอร่อยนะชา ฉันเคยมากับอีโรสฝั่งนี้
นี่ฉันยังสงสัยเลยว่า ฉันมาที่นี่ฉันเห็นพระไง ฉันก็ว่า เอ๊ะ เขาเป็น
ไม่
อันนี้เขาเป็นอะไรอย่างงี้ไง
นี่พระเหรอ
เออเป็นพระ
ศาลเจ้าเหรอ
เลี้ยวซ้าย
ในท่าบ้านอยู่ตรงไหน ฝั่งนี้ใช่ไหม
ต้องอ้อมไปอีก
อันนี้บ้าน
ไปอีก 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 ไปอีกหรืออยู่ฝั่งนี้
ไปทางนี้ใช่ไหม?
ไปไปทางนี้นะครับ
อ๋อ โอเค โอเค <coughs> ไหนไปดูคุณยายสิ คุณยายทำอะไรอยู่ คุณยายตื่นตื่นตื่นมาทอผ้าได้แล้วค่ะ ว่าจะ ตื่นได้แล้ว ดอกเหลืองๆมานี่
ไปอีก
ขึ้นชื่อว่าเมษามาแล้วนะ
ทางไหนนี่นะ?
ไม่ไม่ครับไปอีก
ดอกเหลือง ดอกคูณมานี่เมษาแล้ว หน้าร้อนมาแล้ว ปีใหม่แล้ว
เลี้ยวขวา
ปีใหม่ไทย ทำไมอยู่ตรงนี้ ทำไมไม่ปั่น ปั่นจักรยานไปโรงเรียนได้ไม่ใช่บอกก้า
โรงเรียนอยู่ในเมือง
โอ้ก็ปั่นไปได้ฉันยังปั่นอ้อมเมืองจน
ก็สุรวิทยาคารไม่ใช่เหรอ?
เออ ฉันยังปั่นอ้อ ปั่นอ้อมเมืองจน
ตรงไป
ไหน เอฟ ซี เธอล่ะทำไมส่งเสริมเธอดีแท้
บ้านมันอยู่ใกล้กันเกินไปเนาะกั้งเนาะ ดูเหมือนจะร้อน ๆ เนาะ
มัน
เมื่อก่อนไม่มีแทบจะไม่มีบ้านพอเขาไอ้นั้นก็มีบ้านเยอะขึ้นเยอะ
อืม ๆ ดูอยู่เป็นนั่นเลย
ดูอันนี้ดิ
มีแต่บ้านไม้
เพราะว่าเขามันเริ่มเป็นชุมชนเมืองแล้วไงซาแถว
ตรงไปอีก
อืม
นี้มันก็เริ่มขยับละแล้วฉันจะออกไปยังไงนะจ๊ะ
กั้งส่งกั้งส่งเบอร์โทรให้ ให้อาจารย์สุริยาด้วยนะ เราจะได้โทรหาตอนเย็น
แล้วก็แล้วแล้วฉันจะมายังไงเรามารับเธอถูกอย่างนี้
เออ เราก็มาไม่ถูกไงเราถึงว่าให้เขา
ทำไมมันคดเคี้ยวเรียวรถ
อาจจะให้ไปยืนอยู่ข้างหน้าตรงนั้นก็ได้ หรือยังไงไม่รู้ แต่ถ้าไม่ลืมก็อาจจะมาได้อยู่
แต่ว่ามันต้องเข้ามาทางนั้นทางเดียวใช่ไหม
ตรงไปอีก
อืม
อืม ชุมชนที่นี่ไปเรียนสุรวิทยาคารก็ถูกแล้ว เพราะว่ามัน
อืมเหนื่อย
มันก็อยู่
เลี้ยวขวา
รอบนอก มันก็อยู่ไม่ไกลเท่าไรทางนี้ใช่ไหม
เลี้ยวขวาฝั่งนี้ใช่ไหม
ทางนี้ใช่ไหม?
ครับ
อืมโอ้ยกลางเอ้ยกูกลับไปไม่ถูกหรอกมันคันนี้
อืม
เลี้ยวซ้าย
<chuckles> แล้วแล้วฉันจะกลับไปไอ้เนี่ยทะลุทะลุไปทางนั้นได้ไหม
ทะลุได้ทางนี้นะ
ทะลุได้ครับแล้วก็ไปทางนู้น
อ๋อ อ๋อเออเออเออเดี๋ยวจับ จี พี เอส
ส่งส่งเบอร์โทรให้อาจารย์สุริยาด้วยเด้อ
ก็บ้าน บ้านนี้
ไหน บ้านนี้นะ
ครับ
ไหนคุณยายอยู่ตรงไหน
นี่บ้านกั้งใช่ไหม?
มันอยู่ข้างในซอย
อื
อ่ะเราเข้าไปในนี้ได้นะ
ม ได้ก็ถอยเอาอุ้ยจมคุณหนุ่มมัน
มันขึ้นเกียร์สูง ปึ๊บ
ใหญ่
จ้า อันนี้บ้านของใครนี่?
อันนี้บ้านของเพื่อนบ้านครับแกก่อนมันไม่มีรั้วก็เดินไปมาหากันได้
อ
อ๋อืทุกวันนี้มีแล้วใช่ไหมคุณยายอยู่ไหม?
ม